เฮ้ยอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นนะโอ้ยเฮ้ยไม่นานใจเย็นโอ้ย
สวัสดีครับพบกับผมหนุ่ม เจ็ดเค อีกแล้วนะทุกคน วันนี้เราก็เข้ามาในหน้าผาแห่งความรักอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะมากลั่นแกล้งแม่นางลับแลอีกแล้วนะทุกคนนะโดยที่ว่าผมเนี่ย ไปหาซื้อน้ำอัดลมมาฝากนางนะทุกคนทางบ้านก็เหมือนพอจะรู้นะว่าน้ำอัดลมเนี่ย ถ้าได้เขย่าแล้วเปิดฝาเนี่ยมันก็จะ พุ่งออกมานะเดี๋ยวผมเนี่ยจะวางแผนให้นางเนี่ย เขย่าก่อนดื่มนะทุกคนนะเขย่าแบบแรงๆเลยนะทุกคนนะ เขย่าเสร็จแล้วก็เปิดฝาดูดีว่านางจะมี ท่าทางแบบไหนนะทุกคนผมว่า <coughs> น่าจะหานะ แต่ไม่รู้ว่านางจะโกรธหรือเปล่านะทุกคน แต่ไม่น่าโกรธหรอกมั้ง โอเคทุกคนคอนเทนต์นี้คือเราจะเอาน้ำอัดลมเนี่ยให้นางกินนะแต่ว่าเอามีข้อแม้นะทุกคนก็คือ เขย่าก่อนดื่ม เรียบร้อยนางเสร็จผมแน่คือวันนี้ โอเคทุกคนก่อนที่จะไปหานางเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะ พาไปชมบรรยากาศ บนภูผาตรงนี้กันก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่านางก็อยู่บริเวณตรงนี้แหละแต่ผมเข้ามาแต่ว่ายังไม่ได้ เรียกนางนะ เดี๋ยวค่อยเรียกนะทุกคนเดี๋ยวพา พาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ บนหน้าผาตรงนี้กันก่อนดีกว่านะทุกคนนะ เพราะว่าหน้าผาตรงนี้ก็ ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วนะทุกคน ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวของผมเลยนะ เราก็ ไม่ได้ขึ้นมา ดูจากข้างบนนานแล้วนะ บรรยากาศไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนนะ โอ้ย เวลาเดินเนี่ยเราต้องระวังอย่างนี้เลยนะทุกคนนะมันจะมี ใยแบบนี้นะคือใยแมงมุมนะไม่รู้ว่าทุกคนในกล้องมันจะมองเห็นหรือเปล่านะ อันนี้อันนี้นะมันจะ มีแมงมุมด้วยนะดูดูทุกคน ดูนะทุกคนมันก็จะ เป็นใยแล้วก็มีแมงมุมด้วยนะ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะจับหรือเปล่านะ นี่นี่นี่ ดูดิโอ้ยกล้องไม่ค่อยจับนะมันมันเล็กมาก บางเราเดินเนี่ยเราต้องระวังนะ เพราะว่าเราอะไม่รู้นะว่ามันจะมีพิษหรือไม่มีพิษนะกล้องไม่จับนะทุกคนนะ จริงๆมันจะเป็นใยแบบว่า ตรงนี้ นี่นะทุกคน โอเค นี่นะทุกคนนะ บางทีเราไม่รู้นะว่ามันจะมีพิษหรือไม่มีพิษนะ เราเดินเนี่ย เราต้องคอยสังเกตนะ ผมเนี่ยเดินชนเรื่อยเลยนะทุกคนนะ บางทีก็โดนแมงมุมกัดมั่งอะไรมั่งนะ อาจจะมีพิษแต่ไม่ร้ายแรงมาก แต่ถ้าบางตัวเนี่ยมีพิษร้ายแรงเลยนะทุกคนนะ สามารถถึงแก่ชีวิตได้เลยนะบางพอเวลาเราเดินป่าเนี่ย เราก็ต้องระวังระวังนะ แบบนี้ เราจะไปกันต่อนะทุกคน เวลาเดินป่านี้ไม่ใช่ว่ามันจะง่ายๆนะทุกคนนะ ถามว่าใครก็เดินได้ไหมมันมันก็ ก็แล้วแต่นะทุกคน คนทางบ้านก็เดินได้นะทุกคนแต่ว่าต้องต้องมีทักษะนิดนึงนะทุกคนนะมีทักษะในการระวังตัวสูงหน่อยนะโอ้ว้าวบรรยากาศข้างบนนี้ ต้นไม้สูงใหญ่มาก ไม่ได้ขึ้นมาชมนานเลยนะโอ้ดูนะทุกคนมองไว้จากข้างล่างนี่โหบรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนนะโอ้ยโอ้ว้าวหลังฝนตกนี้ข้างบนนี้สวยงามเลยนะ ตอนขึ้นมาจะเป็นไม้แห้งๆหมดเลยนะทุกคนนะ บริเวณตรงเนี้ยแต่ว่ารอบนี้คือสวยงามมากเลยนะทุกคนบรรยากาศดีมากโอ้นี่เราก็ปีนขึ้นมาสูงมากเลยนะ เหมือนจะเจอปล่องถ้ำนะทุกคน เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันคือถ้ำหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะ ลองเข้าไปสำรวจ ใกล้ๆดูนะ อาจจะ เป็นถ้ำทะลุมิติไปอีกหนึ่งมิติก็ได้นะทุกคนนะ ก็เป็นได้ โอ้โหไม่ใช่นะทุกคน มันเป็น ถ้ำเล็กๆนะ เป็นโพรงเข้าไปเฉยๆนะทุกคนนะ ว้าว ทุกคนดู บรรยากาศสวยงามมากเลยนะ โอ้มองจาก ข้างบนนี้สูงมากเลยนะ ว้าว เราไม่ได้ขึ้นมานานตรงนี้ มีต้นไม้หักด้วยนะ น่าจะ เกิดจาก ปลวกนะทุกคนนะ อืม สูงมากเลยนะทุกคน โอ้โห โอ้นี่นะทุกคน ดูดิ มองจากข้างล่างนี่ ความสูงหน้าผาสูงมากเลยนะ แล้วก็ ช่วงนี้อากาศ ไม่ใช่อากาศดิ ต้นไม้มันแบบว่า แตกใบจนมันไม่สามารถมองมองหิว มองหิวอะไรล่ะ มองวิวข้างล่างได้เลยนะทุกคนนะ จริงๆแล้วมันจะมองเห็นภูเขาฝั่งนู้นเลยนะ แต่ตอนนี้คือมัน ได้ บดบังไว้หมดแล้วนะทุกคนนะ อ่าลมเย็นมากนะ อย่าทำตามผมนะ มันอันตรายนะ มันเป็นหน้าผานะทุกคน ดูดิ โอ้ย สูงแล้วก็ว่าเสียวมากเลยนะทุกคน ข้างบนนี้เย็นจริงเลยนะ อ๋อ เราก็ ไม่ได้พักผ่อนตรงนี้นานแล้วนะ โอ้ยลมเย็นเลยนะทุกคนเสียงลมพัดแบบแรงมากเลยนะ โอ้ยเย็นชื่นใจเลยนะข้างบนนี้ลมเย็นมาก ทางบ้านไม่ควรทำตามแบบนี้นะอันตรายนะทุกคนนะ แต่ผมเนี่ยอยู่ตรงนี้จนผมชินแล้วผมมาบ่อยนะ โอ้ อากาศดีมากเลยนะทุกคน ไปกันเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ ไปหา แม่นางกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ เดี๋ยวมันจะ ช้าไปกว่านี้นะทุกคน โอ้ย ต้นไม้รกมากเลย เมื่อกี้ทางที่ผมเดิน ขึ้นมา โอ้ยโอ้ย นี่หน้าผาเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นหน้าผาที่ผมตั้งชื่อว่าหน้าผาแห่งความรักนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มแผนการกันเลยนะทุกคน โดยที่ผมเนี่ย นำเครื่อง ดื่มที่เป็นน้ำอัดลมนะทุกคนนะ แล้วก็ จะให้นางเนี่ย เขย่าก่อนดื่มนะทุกคน <laughs> เขย่าก่อนดื่มนะทุกคน แล้วให้นางเปิดนะทุกคนนะ ทุกคนจะคิดว่า คิดว่านางจะโกรธผมไหม ถ้าน้ำอัดลมเนี่ย มัน มัน มันแบบว่าพุ่งใส่หน้านะนะทุกคน ผมว่าน่าจะโกรธผมแน่เลยนะทุกคน แต่เราก็จะ จะลองดูนะ เพื่อ เพื่อที่จะแกล้งนางนะทุกคน เออ มีดผมอยู่ตรงนี้นี่เอง ตอนนี้ผมก็ได้ตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะ ไป ตะโกนเรียกนางกันเลยนะ โอเค ทุกคนไปกันเลย นี่ มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้สวยวะ นี่เราก็มีดอกไม้ไปฝากนางด้วยนะทุกคน โอ้สวยมากเลยนะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรเหมือนกันนะ ดูดิ นี่ทุกคน สวยมากเลยนะ ไม่รู้ว่ามันคือดอกอะไรนะ แต่ ไว้ฝากนางด้วยดีกว่า แม่นางจ๋า แม่นาง แม่นางจ๋าฉันมาแล้วจ้า แม่นางออกมาหาฉันหน่อยเร็ว อ่ะเอาของฝาก แล้วอะไรติดหัว ชอบไหม มีอะไรติดหัวมาด้วยเนี่ย ไปนอนที่ไหนมา ชอบไหม โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มแผนการแล้วนะ นี่ เรามี น้ำดื่มจากโลกภายนอกมาให้แม่นางกินแล้ว แต่ว่า มันต้องเขย่าแรงๆก่อนเราค่อยเปิดนะทุกคน เลี้ยงไว้มันต้องเขย่า อย่างนี้ แล้วก็เปิดแบบนี้ดู ดู นี่ บิดอย่างนี้แล้วก็กิน โอเคไหม เปิดเป็นใช่ไหมเปิดแบบนี้เป็นนะ หมุนหมุน หมุนแล้วก็ กินแต่ต้องเขย่าแรงๆก่อนนะ โอเคอ่ะลองเขย่าเดี๋ยวเราถือดอกไม้ให้ เขย่าแรงๆเลย เขย่าแรงๆโอเคนั่นแหละ เขย่าเลย มันชื่อว่าน้ำดื่มเขย่าก่อนดื่ม <laughs> เฮ้ยอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นนะโอ้ยเฮ้ยแม่นางใจเย็นโอ้ยโอ้ยเฮ้ยใจเย็นนะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเองใจเย็น อุ้ยแม่นางเอาจริงเหรอเนี่ย ใจเย็นแม่นางเฮ้ยทุกคนเหมือนแม่นางจะเอาจริงนะ เฮ้ยเราล่อเราเราล้อเล่น ใจเย็นใจเย็น เราหยอกเล่นเฉย เฮ้ย เอาละน่ากลัววะ ทุกคน งานเข้าแล้วทุกคนเหมือนจะได้เรื่องนะ มันจะเป็นเรื่องแล้วนะ แม่นางโมโหจริงนะ ใจเย็นแม่นาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละแกล้งไปแกล้งมาอย่าเป็นเรื่องเลยนะทุกคน เฮ้ยแม่นางใจเย็นผม แค่หยอกเล่นเฉย เอาแล้วไง เป็นเรื่องเลยนะทุกคน เฮ้ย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 แม่นางใจเย็นใจเย็น ผมนุ่มเอง เราก็ชอบหยอกเล่นอย่างนี้แหละ เอาละ เป็นเรื่องเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย เหมือนนางยักษ์อาละวาดเลยวะ เฮ้ยเอาไงวะถอยดิ เล่นไปเล่นมาจนเป็นเรื่องนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่หนุ่มเองแม่นาง เราแค่ยอกเล่นเฉย ไม่รู้ว่าจะโกรธ โกรธจริงนะทุกคนรอบนี้ เห็นไหมนาง เฮ้ย เฮ้ยมันน่ากลัวจังวะ ขอโทษแม่นาง เราแค่ เราแค่ลอกล้อเอ้ยเราแค่ยอกเฉยๆ ดูเอาเรื่องอยู่นะทุกคน โอ้ยเราไม่มีดอยู่ใกล้ๆด้วย เอาไงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วใจเย็น นี่เราเองเราแค่ยอกเฉยๆ งั้นเรากลับแล้วนะ ถ้าแม่นางเป็นอย่างนี้ผมต้องรีบกลับบ้านแล้วนะทุกคน ไม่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 ไป เหมือนนางจะเรียกนะทุกคน ไม่เอานะ ถอยก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยไปออกไปเลยออกไปเลย ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะไม่มายุ่งด้วยแล้วนะ อะไรนะ ลอกเล่นใช่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมจริงจังเหลือเกิน น่ากลัวนะทุกคน แม่นางมีอาการแปลกๆนะ โมโหจริงหรือเปล่าวะ โมโหจริงหรือลอกเล่นก็ไม่รู้นะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย นางบอกว่าลอกเล่น ลอกเหรอ จะเอาคืนเหรอ อือหือ มีการจะเอาคืนเราด้วยนะทุกคน ตกใจหมด โอ้ย โอเคตั้งกล้องเหมือนเดิมแล้ว เกือบไปแล้วนะทุกคน โดนนางบีบคอนะ เกือบไปแล้ว ไม่ไปหรอกงอนแล้ว งอด้วย งอนจริงๆแล้วนะ งอเราด้วย <laughs> โอ้ ได้เหงื่อเลยนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะ เข้าไปหาแม่นางนะ เหมือนจะ แกล้งผมจริงๆนะ นางเอาคืนนะ ตกใจหมดเลย อย่าเล่นแบบนี้อีกนะตกใจหมด โอ้โหตกใจหมดเลย ทำเป็นหัวเราะ อืม <laughs> ติดตลกเหมือนกันนะเราเนี่ย ได้ <laughs> ได้กินน้ำยัง มันกินได้นะลองมาล่ะ แต่ว่ามันไม่น่าจะเหลือให้กินแล้วมั้ง เฮ้ยยังเหลืออยู่กินได้ ลองดูว่าอร่อยนะ อร่อยไหม อร่อยกินได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะมัน มันไม่ต้องเขย่า ค่อยๆเปิดแล้วมันจะอร่อยกว่านี้ โอเค กลับแล้วหรอ อ่ะเดี๋ยวเราไปส่ง เดี๋ยวเราไม่เข้าไปแล้วนะ เราไม่มีแรงแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ยไปไหน โอ้โหเข้าอีกแล้ว โอเค เจอกัน บ๊ายบายครับ โอเคทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ สวัสดีครับทุกคน